สวัสดีค่ะ วันนี้ทานอะไรดีคะ พี่อ๋อยมาทำผัดซีอิ๊วให้ทานนะวันนี้ ผัดซีอิ๊วนะคะ พี่อ๋อยเอาน้ำมันกับกระเทียมใส่ลงไปก่อน พี่อ๋อยไปได้คะน้ากับเส้นก๋วยเตี๋ยวมา ก็เลยจะมาทำให้ทานดู พอดีทานกลางวันพอดีวันนี้ สบายดีกันนะ นะคะ ผัดซีอิ๊วสไตล์พี่อ๋อยนะ พี่อ๋อยว่าทุกคนก็คงจะทำได้ พี่อ๋อยจะเอาเนี่ยพี่อ๋อยได้เส้นใหญ่มาและเอา ไป เอาซีอิ๊วดำมา ใส่ไว้ก่อน คือ เราจะได้ไม่ต้องไปใส่ทีหลังเห็นไหมคะ คือจะเอาลงไปคั่วกับในกระทะ เดี๋ยวพี่อ๋อยจะลองผัดให้ดูสักจานหนึ่งก่อนเนาะ เห็นไหมคะ เนี่ย เป็นเส้นใหญ่พี่อ๋อยพอเอา ได้มาแล้วก็ เอาไปวอร์มเข้าในไมโครเวฟให้มันนิ่มๆแล้วก็เอามาแกะ เห็นไหมคะ แกะใส่ แล้วก็ เอาซีอิ๊วดำคลุกๆเวลาเราผัดมันก็จะ ง่าย เพียงแต่เราปรุงเครื่อง นะคะเนี่ย คือ เดี๋ยวพี่อ๋อยจะลองทำให้ ดูสักหนึ่งจานก่อนเห็นไหมคะ ใครชอบทานกระเทียมก็ใส่ตามใจชอบเลยเห็นไหมคะเนี่ย ถ้าเราจะปรุงเครื่องตอนนี้ก็ได้ เนาะ เดี๋ยวพี่อ๋อยจะลองปรุงเครื่องนะ นี่พี่อ๋อยใส่น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวนิดนึงพี่อ๋อยจะทำประมาณสักจานหนึ่งจาน ลองทำให้น้องๆดูก่อน แล้วก็พริกไทย นะคะ น้ำตาลนิดนึง คือจะทำรสกลางๆพี่อ๋อย ว่าจะไม่ใส่รสดีคือบางทีเราก็ ไม่อยากทานรสเยอะเกินไปเนาะ คลุก ให้มันเข้าที่ก่อน เห็นไหมคะ บางทีเราคนอยู่เมืองนอกนะ เราก็ดัดแปลงได้ ดัดแปลงแบบเป็นอาหารไทย แต่ส่วนมากเวลาเราไปทานร้านอาหารน่ะ เขาจะดัดแปลงเกิน บางทีเราแทบจะจำอาหารเราไม่ได้เลย พี่อ๋อยจะใส่ไข่ลงไปนะคะ พี่อ๋อยจะใส่ไข่สองฟอง นะคะ เดี๋ยวคู่ ถ้าเราไปกินร้านอาหารอย่างนี้มันก็อีกราคาหนึ่งเลย เราทำทานเองได้ เราก็ แต่บางที เครื่องปรุงอะไรบางทีมันก็หายากนิดนึงนะ ถ้าเราอยู่ตาม รัฐที่แบบว่าอยู่นอกเมืองนิดนึง อย่างเมื่อก่อนพี่อ๋อยอยู่แคลิฟอร์เนียนี่แบบโอ้โห บางทีไม่จำเป็นที่ต้องทำเลย เข้าไปในไทยทาวน์ เราก็หาทานได้มีทุกอย่างเห็นไหมคะเนี่ย เดี๋ยวรอให้ไข่มันเซ็ตตัวนิดนึง แล้วพี่อ๋อยจะเอาผักคะน้าใส่ลงไป แล้วก็ชิมเสร็จเรียบร้อย เห็นไหมคะ จะทำให้น้องๆดู ประมาณสักหนึ่งจาน อย่างผักคะน้าพี่อ๋อยก็จะลวกนิดนึง ลวกแบบว่าให้เขา ผัดได้ง่ายขึ้นน่ะ นี่ประมาณจานหนึ่งเนาะ
Good night. Talk to you tomorrow.
เห็นไหมคะ เนี่ย พี่อ๋อยก็จะเอาลงไปผัด เราก็กะดูประมาณสักจานหนึ่งเลยนะ เห็นไหมคะ น่าทานไหมเอ่ย เห็นไหมคะ อย่างผักนี่เราก็ลวกสักนิดนึง ลวกแล้วก็ เวลาเราลวกเราก็ใส่เกลือลงไป ผักมันก็จะได้ดูสีเขียว เห็นไหมคะเนี่ย เราก็ ทำได้เลย เดี๋ยวพี่อ๋อยจะลอง เอาทัพพีคนนิดนึงเนาะ เนี่ยเห็นไหมคะ ผัดซีอิ๊ว อย่างทุกอย่างเนี่ย พี่อ๋อยก็ลวก ผักก็ลวกเรียบร้อยแล้ว เราก็ ไม่ต้องผัดให้มันแบบว่าเยอะเกิน เห็นไหมคะเนี่ย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่อ๋อยจะลองตักให้ดูนะ ใส่ไข่สองฟอง ถ้าเราจะผัดลงอีกสักนิดนึงให้ผักเขาสลดอีกนิดนึงก็ได้นะ บางทีบางคนเขาก็ชอบแบบคะน้ากรอบๆโอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพี่อ๋อยตักให้ดูนะ ดูซิจะเป็นยังไงเอ่ย นะคะ ผัดซีอิ๊ว โอเค เดี๋ยวหรี่ไฟนิดนึง ตักให้ทานแล้วนะ มาทานผัดซีอิ๊วกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาทานด้วยกัน นี่ค่ะ หนึ่งจาน สำหรับคนที่บ้าน พี่อ๋อยจะทานด้วยเหมือนกัน เห็นไหมคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ มาทานกลางวันกับพี่อ๋อยนะ รักทุกคนนะคะ รักกันไว้นะคะ โอเค สวัสดีค่ะ